อันนี้เป็นแผลเชื้อราหมักหมมนะคะ ตรงจุดที่เป็นแผลมันจะมีขนร่วง แค่ดึงนิดเดียวก็ออกแล้ว ถ้าอันนี้แค่ยังไม่ได้ใช้แปรงแปรงนะ เห็นไหม ดึงนิดเดียวก็หลุดแล้ว เดี๋ยวเราจะแปรงขนให้ แล้วขนที่มันหลุดร่วงง่าย มันจะแหว่งไปเลยแบบนี้นะ มันจะมีจุดที่ร่วงไปแล้ว เนี่ย เนี่ย จะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อาจจะมีรอยแดงนิดนึงหลังจากอาบน้ำแล้ว เนื่องจากว่าพี่ช่างจะขูดเอาตรง ก็คือจะเอาตรงนี้ออกให้เพื่อที่จะเจ้าของ และไปใส่ยาให้ได้นะคะ เพราะว่าน้องเริ่มเป็นเชื้อรา หมักหมม เป็นจุด เยอะอยู่นะคะ ทั่วตัวเลย เนี่ยทั้งตัวเลย เจ้าของมีแชมพูยามาให้ แต่ว่ายาทาไม่แน่ใจว่าเจ้าของจะมีใช้หรือเปล่าที่บ้านนะ คิดว่าน่าจะมี เพราะว่าพาไปหาหมอแล้ว แต่ถ้าอยากให้หายไวก็ช่างแนะนำได้ว่าควรจะมาโกนสั้น เพราะว่าตัวยาตัวแชมพูจะได้เข้าถึงผิวหนังได้ชัดเจน จะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดนะคะ ถ้าไม่ยอมตัดขนสั้นมันก็ไม่หายสักที บอกตรงๆ เข้าใจว่าเจ้าของไม่อยากได้สั้นหลายคนนะคะ ไม่ชอบน้องหมาขนสั้น แต่ถ้าหากว่า
อืม
เกิดปัญหาทั้งหมาทั้งแมวนั่นแหละ ถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังแล้วนะคะ มันก็ต้องยอมที่จะตัดขนสั้นเพื่อที่จะรักษาก่อน ไม่งั้นมันจะลุกลาม แล้วก็ทำให้น้องเป็นมากขึ้นนะคะ แล้วขนมันอาจจะไม่ขึ้นอีกเลย แต่ถ้าเมื่อเจอว่าน้องเริ่มเป็นแล้ว ตัดขนสั้นรีบรักษาซะ จะหายเร็วค่ะ
แล้วขนยาวมันจะเก็บความชื้นสะสมไว้ทำให้ พวกแผลผิวหนังพวกนี้มันลุกลามไป เร็วขึ้นนะครับ
เดี๋ยวจะแปลงให้ดูว่าแปลงขนแล้วขนมันจะร่วงเยอะขนาดไหน อันนี้จะเป็นขุยๆเห็นไหม อันนี้ไม่ได้กดนะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นขุยๆติดออกมาด้วยนะ ก็คือเกิดจากสะเก็ดผิวหนังที่น้องเป็นอยู่นะคะ อันนี้เป็นทั่วตัวเลยนะ เท่าที่จับดู ใต้คางก็มี นี่ใต้คาง ใต้คางก็จะเป็น อืม เนี่ยชัดเจน เวลาที่อาบน้ำเสร็จแล้วอ่ะ บางทีมันจะเป็นรอยแดงๆ เพราะว่าพี่ช่างจะขูดเอาสะเก็ดแผลออกนะคะ บางครั้งนะ บางครั้งมันก็จะเป็นรอยแดงในบางตัว อันนี้คือเกิดจากแผลเก่าอยู่แล้ว เวลาอาบน้ำช่างจะต้องเอาออกเพื่อที่จะทำให้มัน น้องสะอาดนะคะ เพราะว่าบางทีแผลสะเก็ดแผลเนี่ยมันก็จะเป็นที่หมักหมมของพวกแบคทีเรียเชื้อราอยู่เช่นกันนะคะ ดังนั้นเป็นไปได้ต้องเอาออกนะ แล้วเขาจะค่อยๆสร้างผิวหนังขึ้นมาใหม่ เหมือนคนเป็นแผลนั่นแหละ ถ้าเราไม่ ถ้ามันสะเก็ดแผลแห้งแล้ว บางคนถ้าไม่ทำความสะอาดเนาะ มันก็จะอักเสบขึ้นมาใหม่ได้ ดังนั้น การแกะสะเก็ดแผลออก มันก็จะทำให้ทายาแล้วก็ทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นรักษาตัวได้เร็วขึ้นนะคะ อืม ก็จะเป็นสะเก็ด สะเก็ดเยอะอยู่นะคะ ที่หู
มีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังและขนนะครับ ปรึกษาได้ที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อบิดดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรมขอนแก่นอยู่โซนร้านปลานะครับ หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้ครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการนะครับ ขอบคุณครับ